สวัสดีครับผม พามาชมรั้ว คาวบอยนะครับของรั้ว การติดตั้งงานของรั้วคาวบอยคูเมืองอำเภอคูเมืองนะครับผม เนี่ยวันนี้ก็ได้มาทาสีเรียบร้อยแล้วครับผม จากติดตั้งมาหลายวันเจอฝนตก ทาไม่ได้วันนี้ช่วงนี้แดดออกสองสามวันก็เลย รีบมาทาก่อนที่ฝนจะตกลงมาอีก นี่ครับ รั้วคาวบอยคานสามชั้นครับผม สนใจติดต่อได้นะครับในเบอร์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หกนะครับ มีจำหน่ายครับผลิตและจำหน่าย มีรั้วตะข่าย รั้วคาวบอยเสาบ้านก็มีครับผม ตอนนี้จะสั่งแบบพวกมี แผ่นสำเร็จ มาเสริมอีกครับผม นี่ครับ ถ้านำไปติดตั้งเองสนใจนำไปติดตั้งเองก็ช่องละเก้าร้อยนะครับผม ถ้าให้ รวมทั้งติดตั้งก็ตกไปช่องละพันสี่ครับผม อันนี้ก็ทาสีพามาชม พอทาสีเสร็จแล้วก็อันนี้ก็รอบสองแล้วครับเดี๋ยวพาชม ก็จะได้ส่งงาน รั้วตะข่ายก็มีครับถ้าสนใจ รับประกันสี่สิบปีแปดสิบปี ไม่มีรับประกันก็มีครับผม ให้รับประกันการติดตั้งสิบปีครับ ของรั้วตะข่ายนะครับผม นี่ครับ พาไปดูทีมงานทาสี สองคันก็ช่องเจ็ดร้อยครับผมช่องละเจ็ดร้อยบาท ช่องละเจ็ดร้อยบาทสองคันนะครับผมถ้าติดถ้ารวมติดตั้งก็หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อช่องครับผม รวมติดตั้ง อันนี้เก้าสิบสามช่องครับผม เก้าสิบสามช่อง อยู่ที่อำเภอสตึกครับผม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สนใจติดต่อได้ที่ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หก ฝากติดตาม เพจรั้วคาวบอยคูเมืองแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยครับผม อันนี้ส่งงานครับ พรุ่งวันเสาร์หน้าเอาไปติดตั้งที่ ที่บ้านโนนเมืองตำบลพรสำราญครับ พรุ่งนี้ไปวัดที่ในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ สอบถามได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หก นะครับ งานเยอะครับช่วงนี้เลยดึงตัวมาจาก กองทัพเรือครับ
ห้ามเปิดไฟที่ตั้ง
แล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากติดตาม ช่อง YouTube รั้วคาวบอยคูเมือง กับเพจอำเภอ รั้วคาวบอยคูเมืองด้วยนะครับผม มีทั้งรั้วตะข่ายรั้ว คาวบอยเสาบ้าน ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม